ผัวทำให้เรามีความสุข ผัวมีแต่มุกให้ขำขัน ผัวคอยดูแลเราทุกคืนวัน ผัวโทรหากันทุกครั้งไป ผัวคอยปลอบเราเวลาเศร้า ผัวไม่ทิ้งเราเวลามีปัญหา ผัวไม่ได้รักเราที่หน้าตา ผัวคอยห่วงหาทุกนาที ผัวคอยให้อภัยเวลาเราผิด ผัวมีแต่จิตที่อาสา ผัวไม่ได้คบกันเพื่อเลิกลา ผัวจะคบจนกว่าตายไปข้างหนึ่ง ผัวคือผู้มีพระคุณ ไม่มีผัวไม่มีวันนี้ ในเมื่อผัวดีสักขนาดนี้ เราจะมีผัวคนเดียวได้ยังไง